สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับมิตรอีกแล้วนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มิตรได้สอนเกี่ยวกับการตั้งอาณาจักรสุโขทัยกับเด็กๆไปแล้วใช่ไหมคะ อาทิตย์นี้นะคะเราจะมาดูว่ารายพระนามพระมหากษัตริย์ของสุโขทัยเนี่ย ว่ามีใครบ้างนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆพร้อมเข้าสู่บทเรียนกับมิตรหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันได้เลยนะคะ พระมหากษัตริย์พระองค์แรกนะคะ ก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นั่นเองนะคะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ หรือพระนามเต็มของท่านนะคะ ก็คือกะมองเตงอันศรีอินทรบดินทราทิตย์นะคะ พระนามเดิมของท่านก็คือพ่อขุนบางกลางหาวนะคะ เป็นปฐม เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงนะคะ ตามประวัติศาสตร์เนี่ย พระองค์นะคะขึ้นครองราชย์ในราวพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะคะ แต่ถึงปีใดเนี่ยไม่ปรากฏนะคะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ เมื่อครั้งยังเป็นพ่อขุนบางกลางหาวนะคะ ได้ร่วมมือกับพ่อขุนผาเมืองนะคะ เจ้าเมืองราช แห่งราชวงศ์ศรีนาวนำถุมนะคะ รวมกำลัง ไพร่พลนะคะ กระทำรัฐประหารขอมสบาดโขนรำพงนะคะ โดยพ่อขุนบางกลางหาวเนี่ยตีเมืองศรีสัชนาลัยและเมืองบางขรงได้นะคะ แล้วก็ยกทั้งสองเมืองเนี่ยให้พ่อขุนผาเมือง ส่วนพ่อขุนผาเมืองนะคะ ตีเมืองสุโขทัยได้ ก็มอบเมืองสุโขทัยเนี่ยให้พ่อขุนบางกลางหาวนะคะ พร้อมพระขันชัยศรีและพระนามว่าศรีอินทรบดินทราทิตย์นะคะ ซึ่งได้นำมาใช้เป็นพระนามนะคะ ภายหลังเนี่ยได้กลายเป็นศรีอินทราทิตย์นะคะ การเข้ามาครองสุโขทัยของพระองค์นะคะ ส่งผลให้ราชวงศ์พระร่วงนะคะ เข้ามามีอิทธิพลในเขตนครสุโขทัยเพิ่มมากขึ้นนะคะ และได้แพร่ขยายดินแดนกว้างขวางมาก ออกไปนะคะ แต่เขตแดนเมือง สลวงสองแควเนี่ยก็ยังคงเป็นฐานกำลังของราชวงศ์ศรีนาวนำถุมอยู่นะคะ อ่า อันนี้คือพระมหากษัตริย์พระองค์แรกนะคะ แห่งกรุงสุโขทัยนะคะ กษัตริย์องค์ที่สองนะคะ ที่ปกครองสุโขทัยนะคะ ก็คือพ่อขุนบานเมืองนั่นเอง พ่อขุนบานเมืองนะคะ ครองราชย์เนี่ยปีใดไม่ปรากฏนะคะ จนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแแปดร้อยยี่สิบสอง นะคะ พ่อขุนบานเมืองนะคะ หรือขุนปานราชนะคะ เป็นพระโอรสองค์ใหญ่ในพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ และพระนางเสือง และเป็นสมเด็จพระเชษฐาธิราชในพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองนะคะ พ่อขุนบานเมืองเนี่ยทรงเป็นราชโอรสองค์โตของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ ขึ้นครองราชย์ต่อจากพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ในสมัยที่พระราชบิดานะคะ ทรงครองราชสมบัติ พระองค์เนี่ย คงจะได้เคยเป็นพระมหาอุปราชหรือได้รับมอบหมายให้ปกครองบ้านเมืองระหว่างที่มีสงครามนะคะ และในสมัยที่พ่อขุนบานเมืองทรงครองราชสมบัตินะคะ ได้มีการปราบปรามหัวเมืองบางแห่งอีกด้วยนะคะ อันนี้ประวัติย่อๆของท่านนะคะ พระมหากษัตริย์พระองค์ที่สามนะคะ เด็กๆน่าจะรู้จักนะคะ ก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเอง พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ หรือพญาร่วง เป็น มหากษัตริย์องค์ที่สามนะคะ ในราชวงศ์พระร่วงแห่งราชอาณาจักรสุโขทัยนะคะ เสวยราช เสวยราชสมบัตินะคะ ประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของไทยนะคะ ที่ได้รับยกย่องเป็นมหาราช ด้วยทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจอันทรงคุณประโยชน์แก่แผ่นดินนะคะ ทรงรวบรวมอาณาจักรไทยจนเป็นปึกแผ่นกว้างขวางนะคะ ทั้งยังได้ทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยนะคะ ที่เราใช้อยู่กันทุกวันนี้นะคะ ทำให้ชาติไทยเนี่ยได้สะสมความรู้ทางศิลปะวัฒนธรรมและวิชาการต่างๆนะคะ สืบทอดกันมามากกว่า เจ็ดร้อย ปีนะคะ ต่อไปนะคะ มหากษัตริย์นะคะ องค์ที่สี่นะคะ ที่ครองกรุงสุโขทัยนะคะ ก็คือพระยาเลอไทยนะคะ พระยาเลอไทยนะคะ เป็นพระราชโอรสของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ ได้ครองราชย์นะคะ ในพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงปีใดไม่ปรากฏนะคะ ในปีเดียวกันนะคะ ท่านเนี่ยได้ส่งราชทูตไปเมืองจีนอีกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ พระมหากษัตริย์พระองค์ที่ห้านะคะ ก็คือพระยางัวนำถุมนะคะ พระยางัวนำถุมเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์สุโขทัยลำดับที่ห้านะคะ ครองราชย์นะคะ ปีใดไม่ปรากฏนะคะ จนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะ เป็นพระราชโอรสของพ่อขุนบานเมืองนะคะ สันนิษฐานว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เนี่ย ท่านคงอภิเษกสมรสกับพระยาธิดาของพ่อขุนศรีนาวนำถุมนะคะ เหตุที่สันนิษฐานเช่นนี้นะคะ เนื่องจากเป็นธรรมเนียมของคนสมัยนั้นนะคะ ที่นิยมเอาชื่อบรรพบุรุษเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อลูกหลานนะคะ ต่อไปนะคะ พระมหากษัตริย์พระองค์ที่หกนะคะ แห่งกรุงสุโขทัยนะคะ ก็คือพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งนะคะ หรือว่าพญาฤทัยนะคะ หรือเรียกท่านนะคะ อีกพระนามว่าพระบาทกมรเตงอันศรีสุริยะพงษ์นะคะ เป็นพระมหากษัตริย์สุโขทัยลำดับที่หกนะคะ ในราชวงศ์พระร่วงนะคะ เป็นพระราชโอรสของพญาเรอไทยนะคะ และเป็นพระราชนัดดาของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ ต่อไปนะคะ พระมหากษัตริย์พระองค์ที่เจ็ดนะคะ ก็คือพระมหาธรรมราชาที่สองนะคะ หรือสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชนะคะ เป็นพระมหากษัตริย์ไทยในรัชกาลที่เจ็ดนะคะ ในราชวงศ์พระร่วงแห่งอาณาจักรสุโขทัยนะคะ ครองราชย์ในพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ ถัดจากพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือว่าฤทัยนะคะ ในรัชกาลนี้นะคะ พระองค์ได้รบกับทัพกรุงศรีอยุธยานะคะ แต่ก็พ่ายแพ้และยอมอ่อนน้อมต่อกรุงศรีอยุธยาในระหว่างปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่แปดนะคะ พระมหาธรรมราชาที่สามนะคะ หรือว่าพญาไซฤทัยหรือเรียกท่านว่าไซริไทยก็ได้นะคะ เป็นพระมหากษัตริย์ไทยสมัยสุโขทัยนะคะ ครองราชย์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ส่วนองค์สุดท้ายนะคะ ก็คือพระมหาธรรมราชาที่สี่นะคะ หรือเรียกท่านว่าบรมปาลนะคะ ท่านเนี่ยครองเมืองพิษณุโลกนะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรสุโขทัยขนาดนั้นนะคะ ท่านเนี่ยครองราชย์ในพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ หลังจากพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เนี่ย กรุงสุโขทัยนะคะ อยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรอยุธยานะคะ กรุงสุโขทัยเนี่ยไม่มีกษัตริย์ปกครองนะคะ ต่อมาสุโขทัยเนี่ยก็ได้ถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยานะคะ ในพุทธศักราช สองพันหก นะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เราก็ได้รู้จักรายพระนามนะคะของพระมหากษัตริย์นะคะ ในราชในสมัยสุโขทัยนะคะ มีทั้งหมด เก้า พระองค์นะคะ เดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะ มิจะขึ้นพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองและเศรษฐกิจนะคะ ในสมัยสุโขทัยนะคะ